คุณคะคุณคุณคะเปิดประตูหน่อยค่ะ คุณคะ
คุณเป็นใครอ่ะ เฮ้ยป๊อป ทำไมเมาสภาพนี้อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพาป๊อปเข้าบ้านก่อนเถอะ
เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่กลับไม่กลับ มามาที่หลักของพี่
ไม่เอาน่ะป๊อป คุณคะช่วยฉันหน่อยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่กลับดิเฮ้ยไปต่อก่อน เอ้ยไม่กล่าวไม่เอาไปเที่ยวต่อดีเฮ้ย
ฉันกลับละ
เดี๋ยวสิคุณ คุณ
คุณ กี่โมงแล้วอ่ะ
สี่โมงเย็น นี่คุณเมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้อ่ะแล้ว ผมกลับมาได้ไงอ่ะใครมาส่งผมอ่ะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าผู้หญิงที่ไหนเอามาส่งคุณ
ฮะอะไรนะ
นี่คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผู้หญิงผมทองมาส่งคุณนะ
อ๋อ พิมพ์มาเหรอเพื่อนสมัยเรียนผมเองอ่ะมีอะไรเหรอ
เพื่อน ทำไมสนิทสนมกันขนาดนั้นน่ะ
นี่คุณ
นั่นไง เพื่อนสนิทคุณมาละ
โหป๊อปนี่อย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นอะ
เออดิ เมื่อคืนหนักไปหน่อยแต่ขอบใจมากนะที่มาส่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกันไปอาบน้ำได้แล้วไปเดี๋ยวไปหาอะไรกิน
โอเค ซิน เดี๋ยวนั่งคุยกับเพื่อนพิมพ์ก่อนนะ เข้ามาสิ
คุณสองคนนี่ ดูสนิทกันมากเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่สนิทหรอกค่ะแต่ว่ายังรักกันมากด้วย รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนู่นละ เมื่อก่อนนะคะอาบน้ำด้วยกันยังไม่อายเลยค่ะ <laughs> เนี่ยไม่ได้เจอกันนานเพิ่งได้เจอกันเมื่อคืนก็เลยจัดหนักไปหน่อย โอ้โหป๊อปอาหารน่ากินจัง
นี่กินตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
งั้นไม่เกรงใจอะนะ
เออ
โอ
เกี้ยอะไรก่อนดี้วะ
ไม่ได้กินแบบนี้ตั้งนานแล้วอะ
เฮ้ยนี่นี่นี่กินนี่ดีกว่า นี่เออไปเลย
โห บริการดีจัง
เอ้าซินเป็นไรอ่ะ ทำไมทำหน้ามุ่ยเชียว มาเดี๋ยวผมตักให้นะ นี่ เฮ้ย นี่มันของโปรดแกนี่หว่าฉันจำได้ เออ
ป๊อป แกนี่อบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะ ตั้งแต่เด็กยันโตเลย แกจำได้ไหม สมัยก่อนอะตอนที่แกตามจีบฉันอะ แกแม่งโคตรทึ่มเลย
พิมพ์ อย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดได้ปะฉันอายเขาน่ะ เฮ้ย ทำลงไปได้ไงวะ แต่ก็คิดถึงเนาะ รักแกวะ ยังไงเนี่ย เราก็ยังมีกันอยู่ในนี้ เสมอนะ มาข้าวดีกว่า อร่อยปะ
อืม
อืม เอ้าซิน นี่ คุณจะไปไหนอ่ะ คุณยังไม่ทานเลยนะ
จะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ป๊อปกับเพื่อนก็ตามสบายเลยนะ
เฮ้ยป๊อป แฟนแกหึงปะวะ
เฮ้ยไม่หึงหรอกคิดมากนะมามามากินข้าวดีกว่า
อืม อร่อย
พิมพ์ ทำไมกินมุมมาแบบนี้ดูสิ ซอสเลอะเต็มปากหมดแล้ว นะเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ
ป๊อป ฉันยังรู้สึกดีกับแกเหมือนเดิมนะเว้ย ถึงมันจะผ่านมานานแล้วก็เถอะ แต่ฉันยังจำภาพเก่าๆได้ดีอยู่เลยอะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
พิมพ์
อย่าห้ามตัวเองเลยนะป๊อป ฉันรู้ว่าแกยังรักฉันอยู่อะ
ใช่ รัก แต่มันรักคนละแบบนะ ตอนสมัยเรียนเนี่ย เรารักกันก็จริง แต่มันเป็นความรักแบบเด็กๆนะ ความรักที่ขาดความเข้าใจ แล้วก็ขาดวุฒิภาวะ แต่เมื่อเราโตขึ้นเนี่ย ความรักก็คือ ความเข้าใจ การให้เกียรติกัน การใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์ แล้วก็สามารถจับมือกันเติบโต แล้วก็สร้างอนาคตไปด้วยกัน พิมพ์ ฉันรักแกนะ แต่รักในแบบเพื่อนอะ แค่เพื่อนสนิทเท่านั้นนะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันต้องพูดแบบนี้ตรงๆ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ ดูเหมือนว่าแกจะเข้าใจความรักได้ดีกว่าฉันอีกว่า ขอบใจแกมากนะป๊อป ที่ช่วยเตือนสติฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอก เราเพื่อนกันนะเว้ย อ้าวซิน ไปไหนมาทำไมเข้าน้ำนานจัง
คุยอะไรกันอะ ดูสนุกดีนะ
อ๋อ คุยเรื่องเก่าๆในอดีตน่ะ
คุณซิน คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลยนะ รู้ตัวไหม
ป๊อปทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่ดีต้องผ่านการฝ่าฟัน ผ่านการอดทน ผ่านการก้าวผ่านอุปสรรค ความยากลำบาก และปัญหาต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด งดงามที่สุด น่าจดจำที่สุด และมีความสุขที่สุด